ยอมกลับบ้านคนหนึ่งอ้าวไม่ฉันหาย โถโถแม่แก้วยังไงเนี่ย ปีนหน่อยปีนหน่อยปีนพี่รุ่งหน่อย ตาเอ ดูจะนั่งบนหัวพี่ หนูจะนั่งบนหัวพี่เหรอคะน้องดวง ดูแม่แม่ อ้าวให้พี่ดีค่ะสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพี่พอใจน้องรุ่งฟ้าน้องดวงใจนะคะแม่แม่ค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปอาบน้ำค่ะแม่แม่ ไปอาบน้ำ อ้าว อ้าว แม่หนูอยู่ไหนดูแม่แก้วค่ะ ลงไปในเชือกเดียว ให้พ่อล้วนขี่รถไปตามอยู่นู่นเลยนะคะแม่แม่ ดูค่ะดูแม่แก้วของเรา ลงละ ไหนละลูกเธอล่ะ ฮะ ไหนลูกเธอล่ะแม่แก้ว แม่แก้ว ลืมไปแล้วว่ามีลูกใช่ไหมล่ะ ดูค่ะน้องดวงของเราไม่ได้สนใจนะคะแม่แม่ น้องดวงอยู่บ้านไม่ได้สนใจแม่แก้วเลย พ่อล้วนต้องขี่รถไปตามนะคะแม่แม่ ทุกเชือกเข้าบ้านค่ะแม่แก้วไม่ยอมกลับบ้านคนหนึ่งอ้าวไม่ฉันหาย โถโถแม่แก้วยังไงเนี่ย แม่แก้วยังไงนี่ ไปไม่สนใจลูกเลยลืมหรือเปล่าว่ามีลูกฮะ แม่แก้วน้องดวงก็ลืม แม่ฉันหาย ใช่ไหมน้องดวง โอ้ยติดนมทิพย์ค่ะแม่แม่ พอล้วนพาไปอาบน้ำมาค่ะแต่แม่แก้วไม่ยอมกลับบ้านนะคะ กลับมาพี่รุ่งน้องดวงใจแม่สลักแม่ฟ้าใสกลับบ้านค่ะ ส่วนแม่แก้วนี่ ไปวัดค่ะแม่แม่ พอล้วนต้องขี่รถไปตามมานะคะแม่แม่ โอ้ยเนาะอีหลาบอกว่าแม่ลืมหนูได้ไงนะ ไม่ยอมเข้าบ้านเลย อยากไปป่าค่ะแม่แม่ไปคนเดียวค่ะไม่ได้สนใจเลย พอรู้ตัวอีกทีอ้าวลูกฉันหาย เนาะ ใช่ไหมคะพี่รุ่ง ใช่ไหม แม่แก้วไปคนเดียว น้องดวง น้องดวงเล่นไม่สนใจใครเลยเลย จนเล่นจนลืมแม่เลย หนูคิดถึงแม่เฉพาะเวลาหิวนมใช่ไหมคะลูกน้องดวงใจ หนูคิดถึงแม่เฉพาะเวลาหิวนมว้าย นู่น นู่น โอ้ย นี่น้อยสนุกเลยนี่ ไปถึงไหนพ่อรู้เมื่อกี้ ฮะ พ่อรถแม่แก้วไปถึงไหน
ข้าวเขา
ข้าวเขาเลยกินข้าวเขาไม่นี่ ดีนะที่ไม่กินข้าวเขา
แต่ช้ากว่านี้ก็นู่นไปถึงวัด
<laughs> เช้ากันนี้ไปถึงวัดกะว่าจะเข้าป่า โอ้ <laughs> ปีนเลยปีนเลย อาบน้ำเสร็จก็เล่นทั้งพี่ทั้งน้องเลย ได้อยู่บ้านแล้วเย็นสบายนะคะแม่ค่ะบ้านที่แสนจะอบอุ่นนะคะ ไม่ต้องตากแดดแล้วไม่ต้องอยู่ใต้ร่มไม้แล้วนะคะแม่ เอาจะขี่พี่เลยล่ะนี่ ไม่ปีนอย่างเดียวจะขี่พี่รุ่งเลยใช่ไหม พี่รุ่ง ขึ้นเลย ปีนหน่อยปีนหน่อยปีนพี่รุ่งหน่อย ตาเอ เอ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังด้วย โอ้ย ดูฟอดู ดูพี่สิดูตา ดูจะนั่งบนหัวพี่ หนูจะนั่งบนหัวพี่เหรอคะน้องดวง ดูแม่ อ้าวให้พี่เป็นเก้าอี้แล้วนะ เอ๊ะ หืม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  หืม จะเอ๊ะจะเอ๊ะ ได้ไหม